อี๊ด ลัดดาวัลย์ เยาวชนไทยมากความสามารถ ทั้งร้อง เล่น เต้น รำ ไปจนถึงการแสดงพื้นบ้าน เพราะทุกสิ่งเกิดจากความชื่นชอบและหลงใหลในนาฏศิลป์ไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวลัดดาวัลย์ เต่าเถื่อนนะคะ ชื่อเล่นชื่ออีทค่ะ ก็หนูก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบในด้านนาฏศิลป์ไทยค่ะ จุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาชอบนาฏศิลป์ไทยนะคะ คือหนูได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาในโรงเรียนประจำค่ะ เป็นโรงเรียนคณะละครมรดกใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นโฮมสคูลอย่างเงี้ยค่ะ ทีแรกอะเราไม่ได้ชอบนาฏศิลป์ไทยนะ คือเราเห็นว่า เอ้ยมันสวยดี เราก็รู้สึกเฉยๆ แต่พอเราได้มาทำจริงๆอะ เราว่าเรารู้สึกชอบที่เราแบบเราทำได้แล้วเราภูมิใจอะค่ะ เรียนแรกๆเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันยากจังเลย มือไม้อิดมันแข็งมันเรียนไม่ได้ มันถึงกับแบบว่าร้องไห้เลยก็ว่าได้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนมาถึงรุ่นอีทหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป ขนาดฝรั่งเขายังสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ในประเทศไทยเราใช่ไหมคะ ก็คือเราเป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะรักษาวัฒนธรรมไทยเนี้ยค่ะไว้กับตัวเราเพื่อที่จะรักษาให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อๆไปอะค่ะ
นาฏศิลป์ไทยเป็นการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ ผ่านการร่ายรำทั้งเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ นิสัยใจคอ เพราะฉะนั้นเยาวชนไทยคนรุ่นใหม่ ควรอนุรักษ์ศิลปะการแสดงที่สำคัญของชาติเหล่านี้เอาไว้ ไม่ให้สูญหาย